ล่าสุดพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายก็แถลงประณามว่าที่ประชาชนชาวพม่าเนี่ยอยู่อย่างทุกข์ยากลำบากก็เพราะการกระทำของคนกลุ่มหนึ่ง ล่าสุดพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่าย ก็แถลงประณามว่าที่ประชาชนชาวพม่าเนี่ยอยู่อย่างทุกข์ยากลำบาก อย่างแสนสาหัสทุกวันนี้นี่ ก็เพราะการกระทำของคนกลุ่มหนึ่ง นั่นคือการกระทำของพรรค เอ็น แอล ดี บ้าง การกระทำของรัฐบาล เอ็น ยู จี บ้าง การกระทำของ พี ดี เอฟ ในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆ ตำบลต่างๆ เมืองต่างๆ หรือจังหวัดต่างๆ รัฐต่างๆของพม่า นี่ธาตุแท้ของเผด็จการนะ มิน อ่อง หล่ายไม่ได้โทษตัวเองเลยว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ลากปืนลากรถถังลากรถหุ้มเกราะมายึดอำนาจ จากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนพอประชาชนชาวพม่าออกมาประท้วงก็ฆ่าเขาทิ้งกลางถนน เมื่อฆ่าทิ้งมันก็เจรจากันไม่ได้มันก็ต้องจับอาวุธขึ้นมาสู้กัน นี่ไงครับต้นสายปลายเหตุไม่พูด พูดแต่ผลที่ได้รับกระทบในปัจจุบันก็คือประชาชนชาวพม่าอยู่อย่างทุกข์ยากลำบาก เพราะการกระทำของคนกลุ่มหนึ่งเห็นไหมครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่าเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลข่าวสารให้ครบทุกด้านนะครับทั้งข้อมูลข่าวสารจากสภาทหารพม่าก็คือ เอส เอ ซี นะครับที่มีพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายนี่ถืออำนาจสูงสุดรวบรวมข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาล เอ็น ยู จี National Unity Government ที่มีพรรค เอ็น แอล ดี นี่ของท่านองซานซูจีนี่เป็นแกนนำสำคัญเนี่ยว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปและสภาพของท่านองซานที่ถูกคุมขังไว้อยู่ที่บ้านนี่เอาออกจากคุกมามาอยู่ในบ้านในค่ายทหารนั้นเป็นอย่างไร และก็จะเอาความคิดเห็นที่ทั้งฝั่งจีนนี่ได้แสดงความวิตกกังวลออกมาว่าไม่อยากให้อาเซียนตกอยู่ในสภาพคล้ายสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนต้องรวบรวมและก็ประเมินแล้วจะนำเสนอทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนี่คือเรื่องพม่านะครับส่วนเรื่องกรรมาธิการที่มีคนที่มีพี่น้องนี่ต้องการให้แสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ชัดเจนครับว่ามันไม่สามารถจะตกลงกันได้ระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรครัฐบาลคือก้าวไกลเขาไม่ยอม